ข่าวดีดวงดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคิวของ หก ราศีค่ะ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีเมษ ราศีเมถุน และราศีพฤษภค่ะ ลูกรักลูกโปรดพระแม่กาลีค่ะ ช่วงนวราตรีนี้ตรงกับเทศกาลกินเจพอดี ดังนั้นอย่าลืมทานเจและถือศีลไปด้วยนะคะ จะดีมากๆเลย คำทำนายจะมีรายละเอียดยังไงบ้าง มา มาดูกันเลยค่ะ คำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์ณัฏฐ์ไพ่วิเศษทำนายดวงค่ะ มา มาเริ่มกันเลยนะคะ เพราะว่า หก ราศีนี้เนี่ย อ่ะ ย้ำก่อนเนาะ หก ราศีค่ะ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีเมษ ราศีเมถุน และราศีพฤษภค่ะ ในช่วงนี้นะคะ พระแม่กาลีประทานพรค่ะ คุณเนี่ยเป็นลูกรักลูกโปรด ทำให้พรที่คุณขอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามเนี่ย ประสบความสำเร็จผนวกกับอ่าในช่วงนี้เป็นช่วงนวราตรีเนาะ นวราตรีบวกกับทานเจด้วย ยิ่งทานเจ ในช่วงนวราตรีแล้ว ช่วงนี้นะคะ พระแม่กาลีก็จะประทานพรให้กับคุณหนักมากเลย สมพรสมหวังสมปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ เน้นย้ำนะคะ ราศีกรกฎ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีเมษ ราศีเมถุน และราศีพฤษภค่ะ มา เรามาฟังคำทำนายเต็มๆกัน ก็คือการที่จะได้รับพรนั้นๆนะคะ อ่า มาแล้วเงื่อนไข การจะได้รับพรนั้นๆนะคะ ใช่ว่าใครจะได้รับเสมอไป อ่า แต่ทว่าใครที่ซื่อสัตย์ต่อวาจา อ่ะ ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อวาจาก่อน คำไหนคำนั้นไม่ผิดคำนะคะ มีความจริงใจต้องจริงใจด้วย ไม่ใช่ว่าพูดไป พูดไปเหมือนน้ำ พูดไปไม่มีอะไร พูดไปเฉยๆ ต้องจริงใจด้วย ที่สำคัญกระทำในความดีนวราตรีนี้ลูกหลานอย่าลืมสวดมนต์นะคะ ลูก ลูกหลาน อ่า ของพระแม่กาลี ถ้าใครหกราศีนี้ที่นับถือพระแม่กาลีอยู่ก็อย่าลืมสวดมนต์นะคะ แล้วก็ทานมังทานเจด้วย ถือศีลอดถวายนะคะ รับรองหลังจากนี้นะคะ สิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ สิ่งดีๆ ด้านใดที่คุณอยากจะขอพระแม่กาลี หรืออยากจะให้มันเป็นจริง อยากจะให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะเป็นจริงแน่นอน แต่ต้องเป็นสิ่งดีๆนะ ถ้าสมมุติว่าไปแบบไปสาปแช่งคนอื่นแล้วหวังว่าจะให้มันเป็นจริง อันนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้ห้ามเลยนะคะ ยิ่งเป็นในช่วงของทานเจเนาะ ทานเจเนี่ยดวงมันค่อนข้างเปิด ใครอ่ะ ใครยังไม่เคยทานเจ แนะนำให้ทานเจนะคะ ใน ในช่วงนี้เนาะ ในหลายที่เขาก็จะมีแนะนำอาหารเจ หรือมีเทศกาลอาหารเจกัน ก็อย่าลืมไปกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะทานเจ มันอร่อยนะ <laughs> พูดย้ำอีกครั้งมีอีกคลิปหนึ่งที่เราพูดว่าอาหารเจมันอร่อย อาหารคลิปนี้อาหารเจก็ยังอร่อยอยู่ เรายืนยันนะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าคิดหวังสิ่งดีๆนะคะ หลังจากนี้ก็จะมีแต่ความสำเร็จแล้วก็มีสิ่งดีๆมาเยือนกับคุณแน่นอนค่ะ สำหรับ หก ราศีกรกฎมังกรธนูเมษเมถุนพฤษภค่ะ หลังจากนี้อ่ะ แรปอัพกันสั้นๆเนอะ ก็คือให้ จริงใจต่อวาจา จริงใจต่อความคิด จริงใจต่อการกระทำนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยก็จะสำเร็จตามผลที่ตั้งใจไว้เพราะพระแม่กาลี อวยพรประทานพรคุณเป็นลูกรักลูกโปรดของท่านนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวดีดวงD นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามดวงD ด้วย บ๊ายบายค่ะ